น้ำกรอง RO เย็นเจี๊ยบ หรือน้ำร้อน 100 องศาครับ ก็กดจ่ายได้ง่ายๆครับ กับเครื่องกรองน้ำ Angel RO Portable T4 เสียบปลั๊กเติมน้ำใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องพึ่งช่าง นี่คือเครื่องกรองน้ำ RO ครับ ที่ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ง้อช่างครับ เพียงแค่เติมน้ำนะครับ ตั้งไว้บนโต๊ะบนเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ได้เลยครับ และยังสามารถเลือกการจ่ายน้ำอุณหภูมิได้หลากหลาย ตั้งแต่น้ำเย็นเลขตัวเดียวจนถึงน้ำร้อน 100 องศาครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวกันครับกับ ANGEL RO Portable T4 ผู้สนใจคุณสามารถดูโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ตะกร้าฝั่งซ้ายมือ หรือ description ใต้คลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review อย่างแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักแบรนด์ ANGEL ก่อนนะครับ ANGEL เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับในเรื่องของเครื่องกรองน้ำนะครับถ้าใครเคยไปสนามบินเซี่ยงไฮ้เนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องกรองน้ำของเขาแบรนด์เขาเนี่ยเต็มสนามบินไปหมดเลยนะครับและในห้างร้านหน่วยงานต่างๆ บริษัทต่างๆเนี่ยก็มีเครื่องกรองน้ำของเขาเยอะมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยขายดีมากในจีนนะครับและต้องบอกว่าเครื่องกรองน้ำประเภทนี้เนี่ยขายดีมากๆนะครับจากที่ผมเคยรีวิวมานะครับมันใช้งานได้ง่ายมากๆ เขายังผ่านการรับรองมาตรฐานมากมายครับ เช่น UL นะครับ มาตรฐานด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของสหรัฐอเมริกา SGS นะครับ รวมไปถึงฮาลาลก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้เนี่ยปลอดภัยสะอาดดื่มได้อย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้คือ ANGEL RO Portable T4 ครับ T4 ก็คือ 4 ขั้นตอนนะครับ จะมีไส้กรอง 2 ไส้นะ ซึ่งรวมแล้ว 4 ขั้นตอน เรียกง่ายๆว่าสิ่งที่ไม่ดีก็จะถูกกรองไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นผงต่างๆนะครับ โลหะหนักสนิมตามท่อ กลิ่นต่างๆ สารอินทรีย์ เชื้อโรค แบคทีเรียก็สามารถกรองได้นะครับ และการกรองนี้เนี่ยจะเป็นระดับที่เป็น RO นะครับ 0.0001 ไมครอนนั่นเอง ละเอียดมากๆนะครับ และจ่ายเป็นน้ำสะอาดให้เราตรงนี้สำหรับดื่มและบริโภคนั่นเองครับ องค์ประกอบของตัวเครื่องนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นแทงน้ำดิบนะครับที่เราไปเติมน้ำมานะครับจะเป็นน้ำจากก๊อกมานะครับคือยกไปเติมได้เลยนะครับในทุกครั้งที่มีการเติมน้ำเนี่ยอยากให้ยกตัวแทงออกมานะครับแล้วก็เทน้ำทิ้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เติมน้ำสะอาดเข้าไปอย่าแบบเปิดฝาเติมน้ำเลยแบบนี้นะครับจะเป็นหลักการที่ไม่ถูกต้องนะครับแน่นอนครับว่านี่คือเครื่องกรองน้ำที่เป็น RO หรือว่า Reverse Osmosis นะครับก็จะต้องมีน้ำที่เป็นน้ำเสียน้ำทิ้งมาในระบบด้วยนะครับเป็นเรื่องปกติของ RO อยู่แล้วแหละ การสั่งงานเครื่องกรองน้ำ ANGEL รุ่นนี้นะครับทำผ่าน Touch Panel ด้านหน้านะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกการจ่ายน้ำได้นะครับว่าเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับนี่นะฮะตรงนี้นะครับเห็นไหมตอนนี้เนี่ยจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับที่ 7 องศา เย็นมาก เราจะได้น้ำเย็นนะครับที่ 7 องศาเซลเซียสเลยนะครับปรับต่ำสุดได้ที่ 6 องศาเซลเซียสนะครับเนี่ยคือพร้อมดื่มแล้ว เป็นน้ำสะอาดนะครับที่สามารถดื่มได้จริงๆครับและเราต้องบอกว่าตัวน้ำนี่คือใสมากๆนะครับด้วยการกรองระดับ RO นะครับดังนั้นเนี่ยไว้วางใจได้เลย หลายคนที่ไม่เคยใช้เครื่องกรองน้ำ RO ตั้งโต๊ะอาจจะนึกภาพไม่ออกครับคือหลักการทำงานแบบนี้ เราเติมน้ำดิบจากน้ำประปาน้ำก๊อกบ้านเราได้เลยครับโดยที่แท้งนี้จะมีความจุที่ 4.8 ลิตรครับน้ำดิบใส่ไว้ที่ด้านหลังนะครับตัวเครื่องจะทำการกรองด้วยระบบ reverse osmosis ครับสังเกตน้ำล้นจากแทงเล็กด้านซ้ายครับจะเป็นน้ำคืนจากระบบ reverse osmosis ครับซึ่งก็จะไปปะปนกับน้ำดิบนะครับไม่เป็นไรนะครับเครื่องกรองน้ำระบบ RO ตั้งโต๊ะมักจะดีไซน์แบบนี้นะครับเพื่อประหยัดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับสุดท้ายน้ำทั้งหมดเหล่านี้นะครับจะถูกกรองและคำนวณว่าไม่เกินจำนวนน้ำดิบที่เราใส่เข้าไปตอนแรกครับกรองเป็นน้ำ RO สะอาดเก็บไว้ที่เหยือกด้านหน้า ใช่ครับ น้ำที่กำลังเพิ่มขึ้นตอนนี้คือน้ำสะอาดที่กรองแล้ว มีความจุที่ 1.8 ลิตร เป็นน้ำอุณหภูมิห้อง และที่หน้าจอยังแสดงผลค่า TDS หรือสารละลายในน้ำ ซึ่งค่าต่ำมากครับ เพียง 22 เท่านั้น เหมาะสมกับการดื่มและบริโภค ก่อนจะไปเลือกอุณหภูมิน้ำมาดูระบบสัมผัสครับทำงานได้เหมาะสมดีมากครับ แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ เราสามารถเลือกปริมาณน้ำการจ่ายได้ว่าต้องการน้ำมากน้อยครับ ตั้งแต่ 150 250 500 700 และ 999 มิลลิลิตร หรือ 1 ลิตรนั่นแหละครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ค่านี้จะถูกจำไว้ในการใช้งานครั้งต่อไปสำหรับทุกอุณหภูมิการจ่ายน้ำครับ น้ำสำรองที่กรองแล้วนะครับจะมีความจุประมาณ 1.8 ลิตรครับ และคุณสามารถกดจ่ายน้ำที่ด้านหน้าของตัวเครื่อง แต่ในน้ำร้อนก็จะมีระบบ safety อยู่ครับ เราต้องกด unlock ก่อนถึงจะสามารถจ่ายน้ำร้อนได้ครับ แต่สำหรับน้ำอุ่นลงไปสามารถกดจ่ายได้เลยครับ ไม่ต้องกด unlock ก่อน Ambient นะครับหรือน้ำอุณหภูมิห้องตอนนี้คือประมาณ 29 องศาครับ เราก็จะได้น้ำจากเหยือกออกมาใช้งาน และน้ำเย็นภายในตัวเครื่องจะมีระบบทำความเย็นที่รวดเร็วครับ โดยคุณสามารถปรับเลือกอุณหภูมิของน้ำได้ถึง 46 ระดับครับ อย่างน้ำเย็นก็คือ 6 องศาเซลเซียส ถึง 13 องศาเซลเซียส อันนี้ตั้งค่าล่วงหน้าได้เลยนะครับ ปล่อยไว้ 5 วิ ระบบประจำอุณหภูมินั้นครับ ที่ Milk หรือตรงนี้เป็นน้ำอุ่นครับ เราสามารถปรับเลือกอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 45 องศา ถึง 55 องศาเซลเซียสครับ Tea ก็สามารถปรับเลือกอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 75 องศาถึง 85 องศาเซลเซียสครับ และในน้ำร้อนสุดนะครับที่ hot เนี่ยก็จะเลือกได้ตั้งแต่ 85 องศาถึง 100 องศาเซลเซียส เรียกว่าครบการใช้งานทุกย่านอุณหภูมิเลย โดยแท็งก์น้ำเย็นภายในก็มีขนาดประมาณนึงครับ ด้วยระบบทำความเย็นที่รวดเร็ว ถ้าไม่กดเยอะจนเกินไป เราจะได้น้ำเย็นตลอดทั้งวันเลยครับ เมื่อน้ำในแทงน้ำเย็นลดลงนะครับ ก็จะมาดึงน้ำจากเหยือกด้านหน้าเข้าไปทำความเย็นต่อ น้ำที่เหยือกลดลง ระบบ reverse osmosis ก็จะทำงานกรองน้ำวนลูปแบบนี้ไปครับ และทุกการจ่ายน้ำครับก็สามารถจ่ายได้อย่างรวดเร็วครับ แตะสั่งงานปุ๊บจ่ายน้ำปั๊บ ตัวอย่างนี้คือผมต้องการจ่ายน้ำเย็น 6 องศาเซลเซียสที่ 150 มิลลิลิตร ใสๆเย็นๆแบบนี้เลย ตอนแรกผมก็คิดว่าอาจจะไม่เย็นเนาะอาจจะธรรมดานะครับ แต่ว่าอันนี้คือลองชิมดูครับกับน้ำเย็นที่กดมาครั้งแรก เย็นมากครับ ไอขึ้นแล้วเห็นไหมรอบนี้คือไอขึ้นแล้วนะครับ และผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวน้ำสะอาดนะครับ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น หรือว่าความแปลกๆมาเจือปนนะครับ สดชื่นดี ดังนั้นใครชอบดื่มน้ำเย็นนะครับ ไม่อยากเปิดตู้เย็นให้วุ่นวายนะครับ เครื่องกรองน้ำแบบ RO Portable ตั้งโต๊ะแบบนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่สะดวกสบายดี มาดูความใสของน้ำอุณหภูมิห้องมาครับเนี่ยครับใสปิ๊งๆแบบนี้ หรือใครสายพ่อบ้านติดมัทฉะนะครับต้องชงนมให้ลูกหรือว่าต้องดูแลภรรยานะครับคุณก็สามารถกดจ่ายน้ำร้อนน้ำอุ่นได้ทันทีครับอย่างน้ำร้อน 85 องศา 100 องศาเนี่ยเป็นการต้มแบบ real time นะครับไม่ได้ต้มไว้ก่อนนะครับดังนั้นมันจะไม่กินไฟและต้มได้รวดเร็วมากครับแต่ปุ๊บต้มปั๊บจ่ายน้ำร้อนได้ทันทีไม่เกินวิ2วิครับน้ำร้อนออกมาให้เราใช้งานแล้วและอุณหภูมินี่คือทำได้ร้อนจริงเย็นจริงนะครับอย่างตัวอย่างคือน้ำเย็นที่บอกว่าจ่ายได้ 6 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็น 6 องศาเซลเซียสจริงๆครับถึงบอกว่าเมื่อกี้กินแล้วมันเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะโอ้ยอันนี้ร้อนๆ หรือใครต้องการน้ำกรองอุณหภูมิห้องไปใช้งานเพิ่มเติมครับก็สามารถรินจากเหยือกได้เลยครับอาจจะแบบกินข้าวกันเนาะ 4-5 คนนะครับแล้วก็เทให้ทุกคนที่ไม่อยากดื่มน้ำเย็นนะครับก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องมากดจ่ายทีละแก้วเพิ่มความสะดวกสบายอีกรูปแบบหนึ่ง ตัวถาดรองน้ำด้านหน้าเป็นระบบแม่เหล็กนะครับสามารถถอดออกได้ง่ายๆนะครับกรณีถ้าเกิดว่าคุณต้องการ อุปกรณ์ใหญ่หน่อยภาชนะใหญ่หน่อยนะครับอย่างเช่นอาจจะไปทำกับข้าวเนาะผมก็สามารถกดจ่ายน้ำได้นะครับเลือกจ่ายน้ำอย่างตัวอย่างนี้คือ250มิลลิลิตรนะครับเราจ่ายน้ำร้อนต่อเนื่องได้เลยครับจะใช้งาน home use บ้านเราก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสำนักงานออฟฟิศนะครับที่ต้องการบริการลูกค้านะครับต้มกาแฟชงมาม่านะครับหรือจะเป็นจ่ายน้ำเย็นให้ลูกค้าก็ครบจบในเครื่องเดียวไม่ต้องมีเครื่องใหญ่ๆให้วุ่นวายแถมด้วยตัวแทงน้ำใหญ่สุดถึง 4.8 ลิตรครับทำให้น้ำเพียงพอต่อการใช้งานในแต่ละวันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยไม่ต้องเดินสายน้ำดีไม่ต้องเดินสายน้ำเสียเสียบไฟเท่านั้นและมาพร้อมกับดีไซน์สวยงามหรูหรา clean แบบนี้ตั้งไว้บนโต๊ะไม่อายใคร ถามว่ามีข้อควรรู้บ้างไหมก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องจะมีการปล่อยลมอุ่นออกมาบ้างครับและจะมีเสียงการทำงานอยู่เล็กน้อยตอนที่มีการกรองน้ำปั๊มน้ำทำงานหรือจะเป็นเรื่องของการทำความเย็นครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องทำความเย็นครบแล้วกรองน้ำครบแล้ว standby ตัวเครื่องเนี่ยเงียบเกือบจะสนิทเลยครับไม่มีเสียงมารบกวน แล้วเครื่องกรองน้ำแบบ Counter Top Portable นี้ดีอย่างไรครับ ก็คือเราไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องง้อช่างให้ยุ่งยากครับ ผมเพียงแค่เสียบสายไฟนะครับ ไม่อยากให้ช่างข้างนอกมาบ้านเรามาห้องเรานะครับ หรือคุณอาจจะเป็นคุณผู้หญิงอะแล้วอาจจะอยู่หอพักที่ติดตั้งไม่ได้ด้วยครับ แบบนี้เนี่ยคือเสียบปลั๊กเติมน้ำพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนไส้กรองเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเองได้ตัวเองได้ง่ายๆเลยนะครับ คือด้านบนเนี่ยเราเพียงแค่เลื่อนฝานี้มานะครับ เราจะพบกับไส้กรอง2ไส้นะครับ คือทั้งหมด4ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถที่จะบิดหมุนนะครับ นี่แบบนี้ เฮ้ยง่ายปะสองไส้ออกมาได้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมไส้กรองก็ขนาดกระทัดรัดนะครับ
โดยระยะเวลาการเปลี่ยนไส้กรองที่แนะนำไส้กรอง ROC 12-24 เดือน ไส้กรอง PAC 6-12 เดือน จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับอัตราไหลและคุณภาพของน้ำที่เข้าครับ
ซื้อตัวใหม่มานะครับก็บิดกลับเข้าไปแบบนี้ ปิดฝาเข้าไป ก็พร้อมใช้งานครับ จริงๆเนี่ยจะมีฟีเจอร์ในการล้างเครื่องล้างไส้กรองด้วยนะครับ ก็สามารถกดได้จากตัวของ Touch Panel หน้าเครื่อง และด้านหลังเนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คือสามารถปล่อยน้ำทิ้งได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยน้ำที่ค้างในระบบภายในนะครับ ตอนที่เราเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยก็ไม่ต้องหาภาชนะมารองหน้าเครื่องอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยน้ำทิ้งจากด้านหลังท้ายเครื่องได้ด้วยครับ เรียกว่าเขาคิดมาครบใส่ใจจริงๆและอีกข้อดีหนึ่งครับก็คือจะไม่มีสายน้ำดีน้ำเสียมาต่อให้วุ่นวายครับผมเคยนะว่าติดตั้งเครื่องกรองน้ำแบบเก่าๆที่ต้องเดินสายท่อน้ำดีมาครับตอนที่ผมไม่อยู่ห้องอ่ะท่อมันแตกครับคือตัวซีลยางมันรั่วครับน้ำนี่ก็คือไหลกระจายเต็มห้องเลยครับรั่วไปห้องข้างล่างนะครับเสียหายนี่คือไหลตังมากนะครับดังนั้นการใช้เครื่องกรองน้ำแบบนี้นะครับเราอาจจะต้องเติมน้ำเองหน่อยนะครับแต่มันช่วยตัดโอกาสที่จะเกิดปัญหา
น้ำรั่วน้ำ leak ได้เลยนะครับแบบ 100%ด้วยซ้ำไปนะครับผมเองนะครับที่อยู่บ้านเดี่ยวในวันนี้นะครับก็เลือกใช้เครื่องกรองน้ำแบบ portable ครับเพราะมันสวยนะครับมันวางบนเคาน์เตอร์ครัว หรือไว้ในห้องนั่งเล่นเราได้เลยนะครับบางทีอยากจิบน้ำเย็นๆนะครับผมไม่ต้องไปเปิดตู้เย็นนะครับไม่ต้องเดินไปครัวก็ได้ ใช้เครื่องกรองน้ำแบบนี้วางไว้บนโต๊ะห้องไหนก็สามารถใช้งานได้ครับ
โดยเร็วๆนี้ T4 จะมีรุ่นที่เป็น Direct Piping ให้เลือกด้วยนะครับ ใครดื่มน้ำเยอะรุ่นนั้นก็เหมาะสมเหมือนกัน
และทั้งหมดนี้คือการรีวิว ANGEL RO Portable T4 ครับ ต้องบอกว่าชีวิตสบายขึ้นเยอะนะครับ เติมน้ำอย่างเดียวไม่ต้องติดตั้ง ตัวนี้มีศูนย์บริการในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นไว้วางใจได้เลยนะครับ ผู้สนใจคุณสามารถดูและเติมการสั่งซื้อและโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ตะกร้าฝั่งซ้ายมือ หรือ description ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำรุ่นใดจาก ANGEL ครับ วันนี้ผมพัดลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ